ฮันส์ ไอแซงค์ 1916 ถึง 1997 ไอแซงค์เป็นนักจิตวิทยากลุ่มทฤษฎีบุคลิกภาพแบบคุณลักษณะ Trait Personality Theory แนวคิดสำคัญของไอแซงค์ 1. จิตวิทยาบุคลิกภาพและจิตวิทยาการทดลอง 2. คำจำกัดความของบุคลิกภาพ 3. มิติของบุคลิกภาพสองมิติใหญ่ จิตวิทยาบุคลิกภาพและจิตวิทยาการทดลอง ไอแซงค์เชื่อว่าจิตวิทยามีสองแนวคิดหลักๆ คือ จิตวิทยาบุคลิกภาพและจิตวิทยาการทดลอง นักจิตวิทยาทั้งสองแนวไม่ค่อยให้ความสนใจกับหลักการของอีกฝ่าย นักจิตวิทยาการทดลองนั้นไม่ให้ความสนใจในเรื่องของความแตกต่างระหว่างบุคคล ส่วนนักจิตวิทยาบุคลิกภาพไม่ค่อยให้ความสนใจในหลักฐานที่มีการพิสูจน์ยืนยันได้ชัดเจน ดังนั้น สาระด้านจิตวิทยาบุคลิกภาพจึงมีลักษณะขาดผลงานที่เป็นข้อเท็จจริงมายืนยัน ไอแซงค์จึงมีความคิดที่ว่าควรผสมทั้งสองแนวคิดไว้ด้วยกัน โดยมีวิธีการดังนี้ 1. แสดงให้เห็นถึงมิติของบุคลิกภาพที่ชัดเจน 2. มีวิธีการวัดที่เที่ยงตรง 3. ใช้วิธีการด้านการทดลอง และใช้กระบวนการวัดเชิงปริมาณ แนวคิดหลักต่อมา คำจำกัดความของบุคลิกภาพ ไอแซงค์ให้คำจำกัดความของบุคลิกภาพคือ องค์ประกอบร่วมที่ค่อนข้างถาวรของลักษณะนิสัย อารมณ์ ความเฉลียวฉลาด ลักษณะทางร่างกาย ซึ่งเมื่อรวมกันแล้ว จะเป็นตัวกำหนดวิธีการปรับตัวต่อสิ่งแวดล้อม ที่เป็นลักษณะเอกลักษณ์ของแต่ละบุคคล ดังนั้น ความหมายของคำจำกัดความของบุคลิกภาพของไอแซงค์จึงหมายถึงลักษณะนิสัยที่หลากหลาย ซึ่งเมื่อจับกลุ่มกันก็กลายเป็นมิติของบุคลิกภาพหรือ Type ซึ่งตามแนวคิดของไอแซงค์มีอยู่ 2 Type ไอแซงค์อธิบายว่าการพัฒนา Type ของบุคคลมีลำดับขั้นการพัฒนาพฤติกรรมที่สังเกตได้ชัดเจน ไปสู่พฤติกรรมที่รวมหน่วย โดยมี 4 ขั้นตอน เริ่มจากลำดับที่ 1 พฤติกรรมเฉพาะที่สังเกตได้ง่าย เช่น การพูดคุยโทรศัพท์ ไปสู่ลำดับที่ 2 คือพฤติกรรมที่เคยชิน เช่น การไปซื้อของที่ตลาด พัฒนามาเป็นลำดับที่ 3 พฤติกรรมที่เป็นลักษณะนิสัย เช่น ชอบเข้าสังคม ความมีชีวิตชีวา ไปสู่ลำดับที่ 4 คือลักษณะบุคลิกภาพ เช่น ลักษณะบุคลิกภาพแสดงตัวหรือ extraversion โดยจะพัฒนาทั้งหมด 4 ขั้น โดยเริ่มจากพฤติกรรมที่สังเกตได้ง่าย ไปสู่พฤติกรรมที่เคยชิน ไปสู่พฤติกรรมที่เป็นลักษณะนิสัย และสุดท้ายเป็นระดับ type หรือลักษณะบุคลิกภาพ มิติบุคลิกภาพ 2 มิติใหญ่ของไอแซงค์ 1. Extraversion หรือแสดงตัว กับ Introversion หรือเก็บตัว 2. Stability หรือความมั่นคงทางอารมณ์ กับ Neuroticism หรือเจ้าอารมณ์ มิติบุคลิกภาพแบบที่ 1 Extraversion แสดงตัว กับ Introversion เก็บตัว หมายถึงระดับพฤติกรรมของบุคคลในการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น โดยสามารถใช้สังเกตได้ว่าจะมีแนวโน้มเบ้ไปทิศทางใด ซึ่งแต่ละบุคคลจะแตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างเช่น บางคนมีแนวโน้มไปทางด้านเป็นกันเอง กระตือรือร้น ช่างเจรจา ในขณะที่อีกคนมีลักษณะไปทางไว้ตัว เงียบขรึม และขี้อาย มิติบุคลิกภาพแบบที่ 2 ของไอแซงค์ Stability ความมั่นคงทางอารมณ์ กับ Neuroticism เจ้าอารมณ์ มิตินี้หมายถึง ลักษณะการปรับตัวของบุคคล ระดับความมั่นคงทางอารมณ์ของบุคคล ซึ่งแตกต่างกันออกไปในแต่ละบุคคล เช่น บางคนมีอารมณ์ไปทางมั่นคง ผ่อนคลาย หนักแน่น สงบ แต่บางคนไปทางขี้โมโห หงุดหงิดง่าย ไม่ผ่อนคลาย ถูกกระตุ้น และยั่วยุได้ง่าย ไอแซงค์เชื่อว่า คนปกติส่วนมากจะไม่มีลักษณะเบ้ไปทางใดทางหนึ่งอย่างสุดขั้ว โดยมักจะไต่ระดับอยู่กลางๆ เป็นลักษณะนิสัยภายใต้มิติใหญ่ 2 มิติ โดยลักษณะนิสัยย่อยทั้งหลายเหล่านั้น จะมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน มากบ้าง น้อยบ้าง จนกลายเป็นลักษณะนิสัยเฉพาะบุคคล และบุคลิกภาพเฉพาะบุคคลนั่นเอง และนี่คือหน้าตามิติของบุคลิกภาพของฮันส์ ไอแซงค์ ซึ่งแบ่งออกเป็น 4 ด้าน และแต่ละด้านจะมีลักษณะนิสัยต่างๆ เขียนระบุเอาไว้ ซึ่งส่วนมากคนทั่วไป ไอแซงค์บอกว่ามักจะมีระดับกลางๆ ไม่เบ้ไปทางใดทางหนึ่ง นอกจากนี้ไอแซงค์ยังมีแบบทดสอบที่มีชื่อเสียงมากมาย ได้แก่ Maudsley Personality Inventory The Eysenck Personality Inventory และ Eysenck Personality Questionnaire ทฤษฎีของไอแซงค์คล้ายกับทฤษฎีเทรตของนักทฤษฎีคนอื่น ๆ ตรงที่มีการวิเคราะห์บุคลิกภาพและพฤติกรรม และการให้ความสำคัญกับแบบทดสอบ แต่มีความแตกต่างจากทฤษฎีอื่น ในประเด็นที่ให้ความสำคัญต่อปัจจัยทางชีวภาพ ว่าเป็นตัวกำหนดลักษณะของบุคลิกภาพของบุคคล มากกว่าปัจจัยทางสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นจุดเน้นยิ่งกว่าทฤษฎีอื่น ๆ โดยอธิบายว่า คนที่มีลักษณะเก็บตัว หรือแสดงตัว จะมีระบบประสาทที่แตกต่างกันออกไป โดยระบบประสาทของคนที่เก็บตัวมักตื่นตัวและถูกเร้าได้ง่ายกว่าคนที่มีลักษณะแสดงตัว ดังนั้นคนที่เก็บตัวจะชอบทำกิจกรรมเงียบๆ เพื่อไม่ให้ประสาทตื่นตัวมากนัก ซึ่งตรงกันข้ามกับคนที่มีลักษณะแสดงตัวนั่นเอง